ถือให้กันนะครับ
ได้ได้ก็ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคอันหนึ่งนะ ไม่ใช่ลูกเราต้องเข้าด้วย
อ่ะได้นะอ่ะพูดว่าที่ไปที่มาการโคจรมาเจอกันครั้งนี้
โอ้
เป็นเหมือนกับเอ่อผู้ใหญ่เล็งเห็นครับก็เลยเรียกเข้าไปอ่านบทดูบทนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอเป็นชื่อพี่ชิม่อนโอ้โหดีใจแล้วก็รู้สึกแบบโอเคเลยฮะที่ได้เล่นคู่กันนะครับ
อืม
อ่ะ
ใช่ส่วนของผมก็ตอนแรกตื่นเต้นมากว่าจะได้เล่นกับใคร
อันซิมอนเหรอคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะเล่นกับเด็กใหม่นะก็ใครว่าเด็กใหม่
เออ
แต่พอชื่อเพิร์ธมาอ๋อสนิทคุ้นเคยกันดีไว้ใจ
เออ
อ่ะอ่ะ
มากก็เลยแบบโอเคครับพี่จ๋า
อ่ะ ในแง่ของเราเป็นรุ่นพี่เราต้อนรับน้องใหม่ยังไงบ้าง
โอ้ยเขาเป็นรุ่นพี่ผมอีกมั้งเล่นในวงการอ่ะ
เออ แต่เราเป็นรุ่นพี่ในค่าย
เราอยู่มาเราอยู่มาก่อน
อ๋ออยู่ที่ในค่าย ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ผมเชื่อว่าศักยภาพเขาดีเกินเกินเกินแล้วอะ
อืมอืมอืม
ก็คือไม่ต้องสอนอะไรแล้วครับรู้รู้จริงรู้จริง
เออเออ เออ
ใช่ครับ
การมาโคจรครั้งนี้โดยที่ไม่ได้ร่วมงานกันมาก่อนมันต้องปรับเคมียังไงบ้าง
โอ้โฮแทบไม่ต้องปรับเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราสนิทกันอยู่แล้วมีไปกินข้าวกันข้างนอกอะนะครับแล้วเวลาเราก็มีคุยกันอยู่แล้วอะครับมันเลยง่ายกว่าการที่ไปเล่นกับคนที่ไม่รู้จักนะครับ
อืม
อืม
รู้สึกว่าง่ายมาก
อืม ในแง่ของพี่เพิร์ธที่พอตัดสินใจเข้าค่ายมันจะมีหลายแนวให้เราเล่นทำไมเราถึงตัดสินใจเล่น
เป็นซีรีส์วาย
อืม
อืมอะไรนะครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเล่นวาย
มีหลายเรื่อง
เล่นวายคือด้วยโอกาสที่เห็นนะครับ แล้วก็มุมมองของผู้ใหญ่ผมก็เลยโอเคเลยรับตัดสินใจรับเลยครับ
อืมแสดงว่าแฟนๆก็มาเม้นบ่อยว่าอยากให้เพิร์ธเล่นวายอีกครั้งหนึ่งเออ
ดีใจครับมีคู่แล้ว
อะไรนะ
ดีใจครับมีคู่แล้ว
เออ
พี่ซิมอนเหรอคะ
อ่ะ เราเราเขาดีใจที่มีเราเรา
ฮะ
เราเรามี
ดีใจยังไงอะ
ผมก็ดีใจที่มีเขาสิครับ
เออ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้รับซีรีส์วายมานานมากเหมือนกันก็ครั้งนี้แฟนๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีเพิร์ธชิม่อนนะจะวิ่งรอบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ่ารอดูอยู่นะ
เออ
ต้องวิ่งเลยนะ
เราดูว่าจะวิ่งไหม
เออ
ไม่ต้องวิ่งหรอกไม่ต้องวิ่งรอดูอยู่นะ
ไม่เขาให้เราไปวิ่งด้วย
ผมไปไม่เป็นไรเกรงใจครับ
เอออ่ะเรื่องของเราเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
เรื่องของเราที่เล่นคู่กันอะ
กับเรื่องเรื่องนี้
กับเนื้อเรื่องนี้แหละครับ ก็รู้สึกว่ามันไกลตัวสำหรับผมนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้ส่วนตัวไอ้ character ของผมก็คือแบบเป็นเด็กเรียนเก่ง
ไม่ฝากถึงกันแป๊บนึง
เด็กเรียนเออเก่งคณิตศาสตร์
อืม
แต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์เลยซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบแตกต่างกันนิดนึง
อืม อืมเอาเพิร์ดเหรอคะ
ผมนี่ก็ค่อนข้างยากครับเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะห่างหน่อยนะครับ
ใช่ครับเพิร์ธเป็นคนที่เป็นตามใจแบบอะไรก็ได้พี่ได้พี่
อืม
แต่ก็จะเป็นแบบ
แล้วแต่ครับ
คนรั้นหน่อยฮะในเรื่องมันก็จะดูรั้นๆหน่อยแต่ก็มันดีครับ
อืมอืม อืมแล้วพอมาทำงานด้วยกันมันจะต้องเขาเรียกนะละลายพฤติกรรมกันยังไง
น้อยอะ
ไม่ต้องไม่ค่อย
สนิทอยู่แล้วอะ
แทบจะไม่ต้องละลายเลยเพราะว่าแบบชอบอะไรเหมือนกันทำอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ค่อยส่วนมากมีการคุยกันมากกว่า
อืม
จริงๆเหมือนร่างโคลนผมเหมือนกันนะแบบบางอย่างเวลาเรามองใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ
อืม เออ
คือเหมือนกันมากขนาด
เออคล้ายๆดีกว่า
คล้ายๆครับนิสัย
อะไรที่เหมือนกันอะ
เอ่อสีคล้ายๆการแต่งตัว
อืม
รถยนต์ชอบรถยนต์เหมือนกันสไตล์การแต่งบ้าน
อา
อืม
โอ้เยอะครับหลายๆอย่างเหมือนกันคล้ายๆกัน
อืมแปลว่านอกจากเรื่องงานแล้วเราก็คือคุยกันเรื่องปกติเรื่องส่วนตัวกันด้วยถูกไหม
เออ
ใช่ครับ ก็มีเป็นนัดกินข้าวกันนอกรอบบ่อย
อืม อืม
เออแต่อย่างพอมาเล่นกับเพิร์ธหลายคนก็ต้องจำภาพของเพิร์ธ NC ชิมอนได้ดูผลงานเขาบ้างใช่ไหม
ฟังเงินรักใช่ไหม
เออเอ็นซีก็เป็นยังไงบ้าง
แน่นอน
อัน
เราถามเราถามเธอ
น่ารักครับ
เออ
เออ
น่ารัก
ถึงผมเนี่ยน่ารักครับ
เอ้
เออเออ
ยไม่ใช่
เราเตรียมตัวเตรียมใจกับ NC พี่เพิร์ธยังไงบ้าง
เอ้ยยังไม่ได้คิดเลย แต่ก็
รอรอรอดูรอ
รอดูแล้วกัน
รอดูรอดูแล้วกัน
แต่ว่ามันก็ต้องมีใช่ไหม
น่าจะมีบ้างแหละ
เออเพราะที่ผ่านมาของเรามันแค่แบบว่า แต่แต่
อ่าใช่ นิดๆหน่อยๆ
เออ
ก็ต้องรอรอดูต่อไป
ในบทมันเป็นอย่างนั้นป่ะ ในบท
ในบท แต่ตอนนี้คือยังอยู่ในในแบบขั้นตอนนะครับ
ขั้นตอนเออ
ใช่ ก็อาจจะต้องแล้วแต่ในเรื่องให้เราดูดีกว่า ให้เราลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่าหรือไม่มี
เออ เออ เออรู้สึกไงพอมารู้ว่าเป็นคู่เราหลายคนก็รู้สึกว่ามา support เยอะมากกว่าแบบด้านลบเลยเราดีใจมะ
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ที่แบบทุกคน support แล้วก็ติดตามกันมาตั้งแต่แบบ เรายังไม่ได้มีโปรเจกต์ออกมาแต่
ใช่
ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็รวมถึงพวกเรานะครับ ก็อยากจะขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนพวกเรานะครับสัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด
ตอบไปเลยดอกอืม
ใช่ครับ
กับกับเราล่ะคะกับชิม่อนเหรอ
กับชิม่อน
ถามว่าอะไร
เราเราก็เคยมีคู่มาก่อนแล้วพอแต่ว่าพอมาคู่กับเพื่อนหลายคนก็รู้สึกว่าอยากดู
ใช่ครับจริงๆมีกระแสมาตั้งแต่เพิร์ธเข้าแกรมมี่แรก ๆ เลยนะว่าแบบ
อยากดูกับเรา
เพิร์ธเนี่ยได้คู่กับชิม่อนเนี่ยก็ควรจะดีนะ
อืมอืม
เออเออแล้วตอนนั้นรู้สึกไงตอนนั้นกระแสที่ไม่ให้คู่กับเราอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็แบบจะมีจริงเหรอรู้สึกว่าเคมีมันจะก็ได้เหรอวะแต่พอแบบมาอยู่ด้วยกันน้องเข้ามาแล้วพอมาสนิทกันแล้วเออว่ะก็ก็จริงมันก็มีอะไรที่มันคล้ายๆกันเลย
เออ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการทำงานเรื่องนี้น่าจะราบรื่นและง่ายมากแน่
อืมแปลว่าแฟนๆเหมือนเห็นเคมีของเราสองคนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้
เออ
ๆอ่าใช่ครับ
ย อืม
รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยที่แบบว่าเห็นคล้ายๆกันมีความที่แบบเฮ้ยเออน่าจะเข้ากันได้
อืม เออ อย่างนี้เราจะกดดันหรือคาดหวังไหมอะเพราะแฟนๆก็แบบว่าเออตั้งตารออะไรเคมีของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆตอนนี้กดดันกดดันมากนะครับ
แล้วเขาเป็นเรื่องแรกเออ
แล้วก็อยากจะทำเต็มที่พอเรากดดันแล้วนะฮะก็อยากรู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดตั้งใจทำมากที่สุด
ใช่
อ่าแล้วชิมอนเป็นไงเราต้องรับน้องใหม่เขาเราก็ต้องแบบเออเรื่องแรกของเขาในค่ายด้วยนะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เออ
แต่ด้วยความเป็นเพิร์ธไงเขามีศักยภาพของเขาอยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
ความสามารถเรา
เออเราชม
อ่ะดูดูดูเพิร์ด
เราชมแบบ
เราก็แบบไม่ต้องอะไรกับเขาเยอะเลยส่วนมากบางบางทีเขายังสอนเราด้วยซ้
อืม
เอออ่ะให้
ำแชร์กันดีกว่า
อ่ะให้ฝากคู่ของเราปีหน้า มาแน่
ครับผมก็อยากจะฝากเพิร์ธชิม่อนนะฮะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมชื่อเรื่องนะครับ
เพิร์ธชิม่อน
หัวใจในสายลมนะครับ Dangerous Romance นะฮะก็ปีหน้าได้ดูแน่นอนนะครับฝากสนับสนุนพวกเราด้วยฮะ
อืม
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ